สวัสดีครับ นี่คือรายงานสดจากจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ขณะนี้ฝนตกหนักมากนะครับ ตกเป็นเวลาสักระยะหนึ่งแล้ว พ่อค้าแม่ขายเดือดร้อนกันทั่วหน้านะครับ ร้านเงียบลูกค้าไม่มานะครับผม วอนเทวดานะครับ ช่วยจัดการเรื่องนี้ด่วนนะครับ ไม่งั้นเราจะเลือกตั้งใหม่ปลดท่านออกจากการเป็นเทวดานะครับ ช่วงนี้นครสวรรค์ฝนตกหนักมากนะครับ ตกไม่เป็นเวลาตกพร่ำเพรื่อตกไม่บอก ตกแล้วตกอีก ตกจัดหนัก ตกอยู่เรื่อยๆนะครับผม ยังไงก็วอนให้เทวดาช่วยจัดการเรื่องนี้ด้วยนะครับ ถ้าแม้เราจะเสนอเรื่องไปยังยมโลกนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณมากครับ รายงานสดจากจังหวัดนครสวรรค์